ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC แฟนช่องเซียนหนองคาย มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันคือเก่า มาคุยมาจากันคือเก่า มื้อนี้สิมา เอาเลขสองสูตรผสมกันครับ เลขสองสูตรผสมกันนะ คืองวดที่แล้วเนาะ ผู้ใดได้ติดตามแหน่ผู้ใดได้เห็นแหน่ เพราะว่า เลขสองสูตรมาผสมกันเนี่ยมันก็จะได้ เลขคัดออกมาอีก คัดออกมาก็ได้ตัวเด็ดตัวเด่น คือ จับตัวสูตรนั้นมาผสมผสานสูตรนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้เลขสามตัว ได้สามหาง แต่ว่า คลิปนี้ก็คือ มาเอาเลข ผสมผสานกันก่อนว่ามันสิมีหางใดแน่ วันนี้ รอ มือ ใกล้ๆหวยออกเดี๋ยวสิ ไปสรุปโค้งสุดท้าย เลขสามหาง ให้คือเก่าครับ แต่ว่ามื้อนี้มานำเสนอ เลขสูตร สองสูตรผสมผสานกันเนาะ มันก็ค่อนข้างสิหลายตัวแน่ครับ ก็ ให้เลือกเบิ่งเลือกเอา ว่าสูตรนี้สูตรนี้มันมีตัวใดแน่เท่านั้นล่ะ ครับเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้นำเด้อครับเด้อ ส่วนอื่นก็ฝากสินของสินค้า ให้นำแน่ครับ ปลาร้าปลานิล แล้วก็ เปลี่ยนมะขาม ออกเป็นกุ้งแห้งเด้อพี่น้องเด้อ สิมีกุ้งแห้ง กุ้งแห้งกุ้งเนื้อบ่แม่นกุ้งฝอยเด้อ กุ้งแห้ง สามารถเอาไป สมมุติว่า ต้มมาม่าเนาะพี่น้องต้มมาม่าแล้วก็เอา กุ้งแห้งไปโรยใส่ ปิดฝาสักนั่นก็มันอ่อน หรือก็ซั่นก็กับข้าวต้ม ข้าวต้มกุ้งอะ ต้มแล้วก็เอากุ้งไปใส่ แซ่บครับแซ่บตัวใหญ่อยู่บ่แม่นกุ้งฝอยเดะ เป็นกุ้งขาวกุ้งอันนั้นตัวใหญ่เติบอยู่ บ่ได้อยู่ในตัวอย่างในรูปเลยครับ ขึ้นราคาขึ้นหยังไว้ให้แล้ว ส่วนปลาร้าปลานิลเนี่ย แซ่บอยู่ครับ แซ่บทอดแล้วเหลืองอ้อย แต่ว่าผู้เฮ็ดเป็นน่ะ ต้องเอาไปล้างน้ำก่อนเด้อครับล้างน้ำแล้วก็ ล้างอันนั่นออกแล้วก็ไปทอด ทอดให้กระทะให้น้ำมันพืชน่ะ ให้ปลามันลอยได้ พอมันเหลืองๆแล้วก็ตักออก ให้มันสะเด็ดน้ำมัน บัดนี้ก็เอา บักพริกหนุ่มอะไปทอดทอดทอด มาใส่จานแล้วก็บีบบักนาวผงชูรสใส่โอ้แซ่บพี่น้อง รสชาติบ่คือปลาร้าคล้ายๆ ปลาส้มครับแซ่บอยู่ ได้ซิมแล้วได้ ลองเฮ็ดเบิ่งแล้ว เด็กน้อยผู้ใหญ่กินได้ครับ นั่นล่ะลองเบิ่งแซ่บ เซียนหนองคายการันตีเลยว่าแซ่บ ครับบ่มีกับข้าวกับน้ำก็สามารถ ทอดกินได้ กินได้ ผู้เฒ่าเด็กน้อยกินได้ครับ นั่นล่ะครับก็อิหยังก็โทรสอบถามไป ทางแอดมินเดี๋ยวสิตอบ ทาง ผู้เพิ่น ได้ซื้อได้สนับสนุนไปก็ เพิ่นก็ว่าแซ่บอยู่แคบหมูเด้อครับมันมี3อย่าง มีแคบหมู มีปลาร้า มีกุ้งแห้งครับ อยากได้อันใดก็โทรไปเบอร์2เบอร์นั่นล่ะครับที่ขึ้นหน้าจอไว้ ก็คือสั่งสินค้าได้ครับ อุดหนุนให้แหน่ โทรถามแอดมินได้เลย บางเทื่อนี่เซียนหนองคายอาจสิเว้ารายละเอียด บ่ชัดเจนก็โทรไปถามมาเลยครับอยากได้จั่งใดจั่งใดเนาะครับเนาะ เราก็ ฝากสินค้านำแหน่ เราก็ ยังบ่ทันมีรายได้เนาะพี่น้องเนาะ ว่าเซียนหนองคายก็ลองกินเบิ่งลองเฮ็ดกินเบิ่งแล้วแซ่บอยู่ครับ ปลาร้าเราก็ต้องเอามาล้าง ล้าง แล้วก็ไปทอด เอาไปหมกก็ได้ครับแล้วแต่เอาไปหมกตองห่อตอง ผู้เพิ่นเฮ็ดเป็นเพิ่นก็ สิเฮ็ดกินเป็นอยู่มั้งบางคนก็สิไปเอา ไป หมกไปหยังแล้วแต่วิธีไผมันเนาะครับ เอาเข้ามาหันหาตัวเลขก็ ตัวเลข ก็ เลขเด็ดเลขเด่นก็มันก็มีอยู่ในนี่แหละครับแต่ว่า มื้อนี้บ่ทันได้จับแยกให้ครับแต่ว่ารวมไว้ก่อนเนาะ ให้เป็นคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นคลิปหน้าเดี๋ยวผมสิแยกให้ มันได้3หางคือเก่า คิดว่าสิถือคือเก่าล่ะพี่น้อง อันนี้ก็ เฮาก็ ไปเบิ่งตัวเลขกันเนาะ ครับตัวเลขมันเป็นจังซี่ล่ะ เดี๋ยวอธิบายสู่ฟัง อันนี้ ก็คือสูตร ใหม่เนาะครับเนาะสูตรใหม่อันนี้สูตรเก่า เดี๋ยวผมแพนกล้องลงให้เห็นว่าสูตรเก่าสูตรใหม่ เนี่ยผมเขียนว่าสูตรใหม่อันนี้สูตรเก่าอยู่ครับ เดี๋ยวมาอธิบายเรื่องตัวเลข บัดนี้ อันนี้ก็ สูตรใหม่ ก็คือส่งให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนล่ะ นำเสนอไปแล้วก็สิอยู่ประมาณนี้ ก็ ตัวจับคู่ตัวหยังก็อยู่นี่แหละครับเนี่ย3ตัวก็คือ เอามาร่วมกัน อันนี้สูตรเก่า สูตรเก่าตัวนี้เป็น2เด้อพี่น้อง มือก็สิไปเขียนถ้าเป็นเลข3อันนี้วิ่ง9รอง5อันนี้วิ่ง5รอง2เนี่ย ไปเขียนเป็นตัวเลข3อันนี้เลข2อันนี้ก็เป็นเลข2นะครับนี่2 2ไปเขียนเป็นตัวเลข3อย่างเดียว คือผสมผสานได้แล้วทั้งสองสูตร เนี่ย ทั้งสองสูตรมันสิมา ได้อยู่ประมาณนี้ครับ พยายามเบิ่งเอา ชัดเจนบ่ผมว่ามันสิเข้าใจอยู่อันนี้2มัน อาจสิ เละจักหน่อย2อันนี้ก็2 2เป็นหลัก2 <coughs> ก็มาผสมผสานกันครับ แคปเอาครับ อันนี้เฮาก็ เดี๋ยวมื้อสุดท้าย นี่สิมา ตัดออกให้เป็นคืองวด เดี๋ยวว่าสิเปิดให้เบิ่งเห็นบ่น้อ งวดนั้นงวดเก่า แคปเอาพี่น้อง นี่ละ สูตรเก่า สูตรเก่านี่มันกับสูตรใหม่นี่มันสิแตกต่างกันเลขตัวใด ก็คือ8กับ2นี่ อยู่สูตรนี้บ่มี แต่ว่า5กับ3นี่มีทั้งสองสูตร7ก็มี4ก็มี เพียงแต่ สูตรนี้บ่มี9บ่มี9บ่มี6ขาดอยู่3ตัว ก็เลยว่าเพื่อว่า <coughs> มันตกเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามันตกสูตรหนึ่งก็ให้มันเหลือสูตรหนึ่งจังซี้นะ เฮาก็มาสามารถลิงก์กันได้นี่ครับ ลิงก์กันได้ เนาะมักตัวใดก็ หรือบ่มักจับคู่ ก็ไปจับเอาเองครับเนี่ย จับตัวนี้มาใส่ซุมนี้ก็ได้เนี่ย จับลิงก์ใส่กันเลยครับได้อยู่ นั่นล่ะผมก็เลยว่า เพื่อ อีหยังมันก็บ่แน่นอนเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อตัวนี้ตก ก็สินำส่งให้ทุกคนก็บ่ไหวก็ลงคลิปรวมไปเลยเนาะครับ ให้พี่น้องเบิ่งเอาพิจารณาเอา อยู่ในนี้ถูกแน่นอน ถูกแน่นอนอยู่ในนี้ ดีบ่ดีทั้งบนทั้งล่าง แต่ ก็ยังบ่ทันได้รู้ว่า หางใดสิถูกบ่ถูก เดี๋ยว สิไปคำนวณคักๆสิไปวิเคราะห์คักๆคือมื้อสุดท้ายสรุปให้ เป็น3หางคือเก่าเนาะครับเนาะ ก็ สุดท้ายนี่ก็ ให้พ่อแม่พี่น้อง ให้อยู่ดีมีแรง ให้โชคๆมั่นๆ ให้ร่ำๆรวยๆสุผู้สุคนเด้อครับ ครับสวัสดีครับ